ครับ ถ้าอยากได้ตัวเลขก็ไปดูขันน้ำมนต์เนาะให้เอฟ
อืมไปดูที่ขันน้ำมนต์ที่ท่าน
ซีดู
อ่าได้ภาวนาจิตสวดเสริมบารมี
ครับ
ท่านเปิดโชคเปิดลาภบุญภาวาสนามีก็เห็นอยู่ในขันน้ำมนต์
ครับ
อืมให้ทุกคนไปดูเอาท่านว่าอย่างนี้
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
อ่างั้นก็ไปดูที่ขันน้ำมนต์
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ ขอนำท่านสู่ช่องร้อยทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชควันนี้แอดมาติดตำหนักปู่อนุชิต ทราบข่าวว่าเพิ่นมีพิธีเบิกเนตร สมเด็จองค์จักรพรรดิกับหลวงปู่สวงประจำตำหนักเพิ่น เนื่องในเทศกาล ต้อนรับปีใหม่เนาะ มาฮอดมาถึงแล้วก็เข้าไปในตำหนัก เพิ่นได้ถามเรื่องราว พูดกับการ ทำพิธี เบิกเนตรในเทื่อนี้ ว่า เพิ่นทำพิธีแบบใดแบบใด มาฮอดมาถึงแล้วเข้าไปหาปู่อนุชิต เข้าไปนำตำหนักเพิ่นได้เลยครับ สวัสดีครับปู่
อืมมา
เออ วันนี้ทราบข่าวว่าปู่มีพิธีอะไรเนาะเดี๋ยวผมอยากทราบมาถึงมาไม่ทันครับ
ทำบุญเนาะ
ครับ
อืมทำบุญ สวดเสริม บารมีองค์ปฐมบรมจักรพรรดิ
ครับ
อืมเพื่อให้ลูกหลาน อ่าได้กราบได้ไหว้ แล้วก็ได้ให้หลวงพ่อท่านสวดเปิดเนตรให้ อืมก็มีการทำบุญเท่ากับเราทำบุญปีใหม่ อืมก็รวมญาติรวมพี่รวมน้องรวม ลูกศิษย์ลูกหา เขาก็มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วย ก็ทำให้ งานสำเร็จลุล่วงไป แล้วก็ได้นิมนต์ เกจิอาจารย์หลวงพ่อศรี อืม อริยวังโส อืมให้มาสวด อืม ทั้งหมดก็ ทีแรกเก้ารูปเนาะ
ครับ
แต่ก็มีเพิ่มมาอีกรูปเป็นสิบรูป เก้ารูปแล้วก็เป็นสิบรูป เก้ารูปแล้วก็เป็นสิบรูป
เก้ารูปเป็นสิบรูปจาก
อืม เราก็เลย บารมีเต็มไป ไม่ได้เก้าแล้วไปเต็มเก้าจนเต็มแล้ว
เต็มเต็มสิบเลยเนาะ
อืม เต็มสิบเลย
ครับ อะไรมันก็จะเต็มเต็มอะไรเต็มพอดีเนาะปู่เนาะ
อืม อืมเต็มพอดีเก้าถึงสิบ
อืม
อืม ก็ถือว่าบารมีเต็ม อืม เก้าตั้งใจเก้าแต่ว่าเป็นสิบ
ครับ
อืม
มี มีพิธีรีตมีพิธีทำบุญ
ทำบุญเสริมบารมีสวด
เสริม บารมีสวด
เปิดเนตร
เบิก
องค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิ
ครับ
อืม แล้วท่านก็ให้ไปดูที่ขันน้ำมนต์เนอะ
ครับ ถ้าอยากได้ตัวเลขก็ไปดูขันน้ำมนต์เนาะให้เอฟซีดู
อืมไปดูที่ขันน้ำมนต์ที่ท่าน อ่าได้ภาวนาจิตสวดเสริมบารมี
ครับ
ท่านเปิดโชคเปิดลาภบุญภาวาสนามีก็เห็นอยู่ในขันน้ำมนต์
ครับ
อืมให้ทุกคนไปดูเอาท่านว่าอย่างนี้
ครับ ครับ
เนาะแล้วก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะทำบุญวันนี้
ครับ
ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่
เป็นบุญใหญ่ ปี
อืม
ปี ปีใหม่เนาะ
ปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่เนาะปู่เนาะ
ใช่ อืมปีหกแปด
ปู่จะทำแบบนี้ทุกปีเนาะ
อืม
ครับ
ปี
อืม วันนี้ผมมาไม่ทันเลยได้มาถามปู่
อืม
ปู่ก็เล่าเรื่องราวให้ฟังแล้วเนาะ
เออก็เรา
ก็เป็นมาแบบนี้
ในลูกหลานในรับทราบรับรู้ว่าปู่ทำบุญอะไร
มัน ครับ
อืม
อืม
ทำบุญช่วงปีใหม่ก็ได้เปิดเนตรวงปฐมด้วยที่ลูกศิษย์ลูกหาก็ขอบคุณเจ้าภาพ
ครับ
ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้างพระองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิมาประดิษฐานในศาลาการปฏิบัติตรงนี้เนาะ
ครับ
อืมขอให้ทุกคนทุกท่านที่มีจิตศรัทธาบุญกุศลที่ทำมาก็ขอให้ได้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยบุญร่ำรวยกุศลตลอดปีตลอดไปด้วยนะ
ครับ สาธุ สาธุ ขอชมบรรยากาศพร้อมกับบรรยายด้วยภาพเลยครับ
ปิดยางเขาพอดีเลยผักตายหมดเหมือนยายว่าถ้ากังวลแล้วคือมาไม่ได้
กังวลแล้วไม่ต้องทำมันไม่ได้อะไรหรอก
ช่วงอ้าว
ติดจ้างเขาดูเมื่อกี้เจอไม่รู้อันไหนอยู่ในอันนี้ปูเขา
เรื่องจะนั่งวันที่ไหวหรอ
อืมก็นั่งนั่นแหละนั่งอะไรเหมือนกับข้าวอยู่กับข้าวยังหากับข้าวกินไม่มีเลยแต่หม้ออยู่สองสามหม้อ
ช่วงอ้าว
เอาของหวาน
อืม
ดี
ปีใหม่เอ้ย
ให้เขาสัมภาษณ์นิดนึง
อืม
เราเอา
อืม
ผิด
นี่นี่คือรูปปั้นหลวงปู่สวงในตำหนักปู่อนุชิต ข้างหลังคือสมเด็จองค์จักรพรรดิ แล้วเราไปดู เลขขันน้ำมนต์กันเนาะ เลขขันน้ำมนต์ที่ทำพิธีตอนเช้า ทำพิธีตอนเช้าได้เลขตัวไหน เป็นปิดเลขปริศนาตัวไหน นี่คือเลขขันน้ำมนต์ เอฟ ซี เห็นเลขตัวไหนเดี๋ยว ก็ลองดูลองแปลเอาเนาะ แล้วนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายแล้วว่าจะแปลตรง กับ ที่เราคิดหรือเปล่าแล้วแอดจะนำไปให้ปู่อนุชิตเขียนให้ ว่าตรงใจตรงกับที่เราเห็นหรือเปล่าเนาะ ไป หาปู่อนุชิต แล้วให้ปู่อนุชิต เขียน เลข ในขันน้ำมนต์ได้เลย เรามาดูเลขธูปที่ตำหนักแม่วิราวันเนาะ เป็นตัวไหนเนาะ ศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าแปดเนาะเนี่ย ก็เห็นเป็นศูนย์เก้าสามก็ ศูนย์เก้าสามนะ เอฟ ซี เนาะเลขธูป ตำหนักแม่ วิราวัน นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันได้ให้โชคให้มานกันทุกทุกท่าน เลขจากขันน้ำมนต์ปู่อนุชิต
ขันน้ำมนต์
ปู่ ขันน้ำมนต์เลขธูป สี่เลข ธูปจุดบวงสรวงเส้นไหว้
อืม
ศูนย์เก้าสามนะปู่เนาะ
อ่านั่นธูป
อืมแล้วก็เลขขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์ที่ หลวงพ่อพระอาจารย์ ศรีศิลวันโน ไม่ใช่สิอริยวังโส
เจ็ดสามหนึ่ง
เลขขันน้ำมนต์ เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่งเนาะให้
อืม
นำมาฝาก เอฟ ซี เนาะ
อ่ามาฝากเอฟ
ครับครับขอบคุณปู่อนุชิต
ซีเนาะ อืม
ที่ ให้แนวทางให้ เอฟ ซี ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะ
นะ
ขอบคุณครับ
เสีย